Kenji Delivery สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ Hello everyone ก่อนอื่นมีใครรู้บ้างว่าครอบครัวภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร ใช่แล้วครับ ครอบครัวภาษาอังกฤษพูดว่า family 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 เขียนยังไงครับ How do you spell that family? F A M I L Y อ่านว่า family family แปลว่า ครอบครัว แต่ถ้าเราจะบอกว่าครอบครัวของฉันพูดว่ายังไงครับ My family my family นะครับ ครอบครัวของฉัน และในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้ว เราก็จะมาทำใบงานที่ หนึ่ง และก็ใบงานที่ สอง ในคลิปนี้เลย ใบงานที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ ส่วนใบงานที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งประโยคง่าย ๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาทำใบงาน พี่คิดว่าเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ family แล้วก็แต่งประโยคง่ายๆอ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวกันดีกว่า ไปกันเลย และคำแรกนะครับคือคำว่าอะไร ใครอ่านออกได้บ้าง คำนี้อ่านว่า family family แปลว่า ครอบครัวอ่าออกเสียงตามพี่นะ family family ครอบครัว และต่อมา อันนี้คือใครครับ คุณพ่อใช่ไหม คุณพ่อภาษาอังกฤษคือ father แม่ก็คือ mother father mother พี่ชายน้องชาย พูดว่ายังไงครับ brother พี่สาวน้องสาว sister sister ต่อมา คุณปู่กับคุณตา ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรครับ grandfather grandfather อ่า ต่อมา คุณย่ากับคุณยายนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า grandmother grandmother อืม ทีนี้ เดี๋ยวจะแปลคำว่า grand grand แปลว่าแก่ครับ หรือว่า หรือแปลว่าเก่าครับ mother แปลว่าแม่ใช่ไหม รวมกันก็คือย่ากับยาย ซึ่งมีเหนือที่ใหญ่กว่านะครับ นอกจากเก่าแก่ก็ยังแปลว่าใหญ่ด้วยเหมือนกันนะอ่า father แปลว่าพ่อใช่ไหม พ่อใหญ่เห็นไหมก็คือปู่กับตาอ่าและคำนี้นะครับ คำนี้อ่านว่า parents parents แปลว่าพ่อแม่ครับ parents พ่อแม่ ต่อมา grandparents grandparents แปลว่าปู่ย่าตายายครับ ปู่ย่าตายาย ก็คือ grandparents อ่ามาดูประโยคแรกเลยนะครับ ประโยคแรก My dad shows me how to play football. My dad shows me how to play football. My dad แปลว่าอะไรครับ my my แปลว่า My แปลว่าอะไรครับ My แปลว่าของฉันใช่ไหม Dad แปลว่าพ่อ อ่ะ นอกจากคำว่า father นักเรียนก็สามารถที่ใช้คำว่า dad เหมือนกันนะ อ่า my dad แปลว่าพ่อของฉันใช่ไหม ทีนี้นักเรียนมาดูรูปแบบไวยากรณ์นะครับ โครงสร้าง my my แปลว่าของฉัน ปกติแล้วถ้าเป็นภาษาไทยจะเอาของฉันไว้ข้างหลังใช่ไหม แต่ในภาษาอังกฤษนะครับ จะเอามาไว้ข้างหน้า อ่า แล้วก็คือเอา my มาไว้ข้างหน้า และตามด้วย คนหรือสิ่งของนะครับ อย่างเช่นถ้าบอกว่า พ่อของฉัน เด็กๆก็ใช้คำว่าของฉันพ่อ โดยเอา my ขึ้นก่อนก็เป็น my dad อย่างนี้ เข้าใจไหมอ่ะ ลองเป็นฟุตบอลของฉันสิ เราจะพูดว่าฟุตบอล my ได้ไหม ไม่ได้ เราจะต้องใช้ของฉันฟุตบอล ก็คือ my football แบบนี้ อืม อันนี้คือโครงสร้างง่ายๆ และทีนี้เรามาดูว่าทำไมกริยาเนี่ยถึงเติม s เหรอครับ อืม ทำไมกริยาถึงต้องเติม s ก็เพราะว่าเป็น my dad ไง พ่อของฉัน พ่อเรามีคนเดียว เราก็ต้องเติม s ในหลักภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือประธาน เดี๋ยวเปลี่ยนปากกาก่อน เอาน้อยกว่านี้ เอาเป็นสีอะไรดี สีเขียวแล้วกันเนาะ ประธานเอกพจน์ อืม นี่ใช่ไหม เป็นประธานเอกพจน์ กริยา ต้องเติม s ประธานพหูพจน์ กริยา ไม่ต้องเติม s อ่ะ นักเรียนจดไว้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ท่องไว้เลย เพราะว่าออกข้อสอบแน่นอนเรื่องพวกนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาท่องพร้อมกัน ประธานเอกพจน์ กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์ กริยาไม่ต้องเติม s อ่ะ เด็กๆลองพูดสิ ประธานเอกพจน์ กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์ กริยาไม่ต้องเติม s ประธานเอกพจน์ กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์ กริยาไม่ต้องเติม s นี่ไง กริยาก็ต้องเติม s เมื่อประธานเป็นเอกพจน์นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูประโยคต่อมานะครับ เป็นประโยคนี้เลย Mom takes care of me. Mom takes care of me. Mom แปลว่าอะไรครับ Mom Mom แปลว่าแม่ อ่า นอกจากคำว่า mother นักเรียนก็ยังสามารถใช้คำว่า mom ได้เหมือนกันนะครับ Mom take care of me. Take care take care แปลว่าดูแลครับ Takes care of me แปลว่าฉัน แม่ดูแลฉัน อืม Mom takes care of me. ต่อมา อ่า ต่อมาเลย Go for a picnic. Go for a picnic นะครับ Go for a picnic ก็คือไปปิกนิกนั่นเอง ต่อมา Do exercise with my family. Do exercise with my family. Do exercise แปลว่าอะไร ให้เดาอะ ให้เดาจากรูปภาพเขาทำอะไรอยู่ Do exercise ใครเดาได้ แปลว่า ออกกำลังกาย กำลังกาย Do exercise แปลว่าออกกำลังกาย with แปลว่าอะไรครับ with แปลว่ากับ กับใคร my family จำ my ได้ไหม my แปลว่าของฉันใช่ไหม family แปลว่าครอบครัว รวมกันก็คือออกกำลังกายกับครอบครัวของฉัน Do exercise with my family. ต่อมา Paint the house. Paint the house ก็คือเขาทำอะไรให้เดาครับ paint paint แปลว่าระบายสีครับ แต่ในณที่นี้ก็คือ ทาสีบ้าน อ่า paint the house house แปลว่าบ้านครับ Paint the house ต่อมานะครับ go jogging. Go jogging อ่า คิดว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันครับ Go jogging วิ่งเหยาะๆนั่นเอง วิ่งเหยาะๆนะครับ ต่อมา Do the gardening. Do the gardening ก็คือทำสวนนั่นเอง ทำสวน คำว่า garden นะครับ แปลว่าสวนใช่ไหม ต่อมา C O O K ออกเสียงว่า cook แปลว่าทำอาหาร cook ทำอาหาร มาดูเลยและในส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนเกี่ยวกับการแต่งประโยคง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆแล้วกันเนาะตัวอย่างนะครับ mother อ่า mother แต่งประโยคยังไง my mother my mother ก็คือแม่ของฉันใช่ไหมครับ takes care of me อ่าแม่ของฉันดูแลฉันโดยกริยานะครับต้องเติม s เพราะว่า my mother มีแม่คนเดียวใช่ไหมแม่ของฉันเป็นเอกพจน์จำได้ใช่ไหมเอกพจน์ ซึ่งเอกเนี่ยแปลว่าหนึ่งใช่ไหมครับอ่ากริยาเลยต้องเติม s ทีนี้มาดู father อ่าเขาก็พูดว่า my father shows me how to play football show แปลว่าแสดงครับ show แปลว่าแสดง และ show ก็เติม s เหมือนกัน เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะครับอ่าพ่อของฉันโชว์ฉัน me แปลว่าฉัน how to วิธี play แปลว่าเล่นครับ football แปลว่าฟุตบอลนั่นเอง football นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูการแต่งประโยคนะครับกับกริยานะอ่ะถ้าเป็นแบบแบบแรกแบบข้างบนนะครับ mother cook ก็คือประธานพหูพจน์บวกกับกริยาไม่เติม s ไม่ต้องผันอะไรทั้งนั้น แล้วก็ไม่เติม s อะไรเลยนะครับ แบบเพียวๆกริยาช่องหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มาดูเป็นประธานเอกพจน์ เห็นไหมแม่ของฉันเมื่อมีคำว่า my ปุ๊บ จะเป็นเอกพจน์ทันที เพราะว่าแม่ของฉันมีหนึ่งเดียว ก็คือ my mother cooks กริยาเติม s โดยสูตรจำได้ไหมที่พาท่องไปเมื่อกี้ก็คือ ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s อ่ามาดูเลยต่อไป Father read a newspaper พ่ออ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อคนไหนนะครับว่าอ่านหนังสือพิมพ์ ซึ่งเป็นพหูพจน์พหูพจน์ เมื่อกี้จำได้ไหมประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s ใช่ไหมอ่าเห็นไหมกริยาเติม s ไหมครับ ไม่เติม เพราะว่าไม่รู้ว่าพ่อคนไหน พ่อเยอะแยะมากมาย นั่นเองนะ ให้จำง่ายๆ หูของเรามีกี่ข้างครับสองข้างมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมเอกแปลว่าหนึ่งนะ ทีนี้มาดูเอกพจน์ครับ เมื่อไหร่มี my ปุ๊บเป็นเอกพจน์ทันทีก็คือ my father reads เอกอ่ากริยาเติมอะไรครับ เติม s a newspaper พ่อของฉันอ่าน read แปลว่าอ่านครับ a newspaper แปลว่าหนังสือพิมพ์ ต่อมามาดู sister นะครับ อ่า sister เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ อันนี้พหูพจน์ draw กริยาเติม s ไหมครับ ไม่เติม a picture พี่สาว วาดภาพนะครับ พี่สาววาดภาพ ก็ไม่รู้ว่าพี่สาวคนไหน แต่เมื่อไหร่มี my ปุ๊บ my แปลว่าของฉัน ก็คือ my sister พี่สาวของฉัน อ่า พี่สาวมีหนึ่งเดียว draws จึงเติม s เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ a picture รูปภาพ ต่อมา brother play basketball น้องชายเล่นบาสเกตบอล อ่า น้องชายก็ไม่รู้ว่าน้องชายคนไหน เพราะว่าเป็นพหูพจน์นะครับ play จึงไม่เติม s แต่เมื่อไหร่มี my เป็นเอกพจน์ทันทีก็คือ my brother พี่ชายของฉัน หรือน้องชายของฉัน plays กริยาเลยเติม s เพราะประธานเป็นเอกพจน์ basketball พี่ชายของฉันเล่นบาสเกตบอลนะครับ อ่า ต่อมามาดู grandfather grandfather water plants นะครับ อ่า grandfather water plants ก็คือคุณตา water แปลว่าน้ำ แต่เป็นกริยานะครับ จะกลายเป็นรดน้ำทันทีนะครับ แต่ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าน้ำ plants แปลว่าพืชผัก พืชนะครับ ดอกไม้อะไรเงี้ย อ่า มีใครเคยเล่นเกมนี้ไหม ที่เป็นซอมบี้ plant นะครับ อ่า my grandfather อ่า คุณตาคนเดียวใช่ไหม คุณตาของฉัน waters เติม s เพราะเป็นเอกพจน์ plants นะครับ อ่า ตัวอย่างประโยคก็จะเป็นประมาณนี้ และตอนนี้เรามาทำใบงาน แล้วก็มาเฉลยใบงานพร้อมกันเลย ถ้าพร้อมแล้ว ลงมือทำกันเลย และตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ ถึงเวลามาทำใบงานและก็มาเฉลย จริงๆก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยทำใบงานก่อน แล้วก็มาเฉลยดูซิว่าน้องๆทำถูกไหมนะครับ อ่ะ มาดูโจทย์กันก่อนเลย instruction คำสั่งนะครับ หรือคำชี้แจงเนอะพูดว่าอะไร Write a correct words นะครับ Write a correct word แปลว่าอะไรครับ เขียนคำที่ถูกต้อง correct แปลว่าถูกต้องนะครับ Form the list below to match with the correct picture ในรายการคำศัพท์ที่เขาให้มาเนี่ย โดยจับคู่กับรูปภาพให้ถูกต้อง ง่ายๆนะครับ เมื่อกี้เราเรียนคำศัพท์ไปแล้ว อ่ะ ถ้ายังจำไม่ได้ เรามาแปลข้างบนนี้ก่อน Grandfather แปลว่าอะไร ปู่กับตาใช่ไหม ต่อมา mother แปลว่าแม่ brother แปลว่าพี่ชาย หรือน้องชาย ต่อมา father แปลว่าพ่อ อืม ต่อมา grandmother แปลว่า ย่า หรือยาย mother and son แม่ และ รู้คำว่า son ไหมครับ son แปลว่าลูกชายครับ ลูกชาย grandparents แปลว่าปู่ ย่า ตา ยาย ต่อมา sister พี่สาว และก็น้องสาวครับ ทีนี้เปลี่ยนปากกาดีกว่า family แปลว่าอะไรครับ ครอบครัว brother พี่ชาย น้องชาย ดูนะ ดูดีๆนะ มี brother สองที่นะ brother นี้หลายคน อันนี้ไม่มี s แปลว่ามีคนเดียว ต่อมา parents แปลว่าพ่อแม่ครับ พ่อแม่ ต่อมา sister แปลว่า พี่สาว หรือน้องสาว นี่ มี sister สองอัน อันนี้มีหลายคน โอเค มาดูเลยแล้วก็มาทำเฉลยเลยนะครับปึ๊บ อืม อันนี้คือรูปอะไรครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้เดา อ่า ใครถูกบ้าง เขียนแล้วนะครับ family เขียนตัวเต็มเลย ตามช่องเลยนะครับ จริงๆก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเขียนเต็มบรรทัดตัวบรรจงเนาะนะครับ จะได้ฝึกการเขียนให้สวยงาม ต่อมาอันนี้ใครครับ มีใครตอบถูกบ้าง Father ไง คุณพ่อ มีใครถูกบ้าง ต่อมา อันนี้ น้องชาย brother ต่อมาคนนี้คือใครครับ แม่นะครับ แม่คืออะไร mother ต่อมาอันนี้มีผู้หญิงสองคน คิดว่าน่าจะเป็นใครครับ พี่สาวกับน้องสาวใช่ไหม ก็คือ sister มี s ไหมครับ มี s ไหม มี เพราะว่ามีสองคน ต่อมาอันนี้คือ คุณย่าหรือคุณยาย ก็คือ grand grand อะไรครับ grandmother ต่อมา อันนี้พ่อแม่ พ่อแม่ คือพาอะไรครับ parents parents นะครับ parents ต่อมาคุณปู่กับคุณตาก็คือ grand อะไรครับ grandfather สุดท้ายแล้วก็คือ ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายคืออะไรครับ grandparents เสร็จเรียบร้อย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าข้อ ใครถูกหมดเลย ถ้าใครถูกหมดเลยนะครับ ถือว่าเก่งมากเนาะ ถือว่าไม่ธรรมดา สามารถทำใบงานอันต่อไปได้ด้วยตัวเอง หรือเปล่า ไม่รู้ stop ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตรวจ มาทำใบงานที่สองกันเลย ใบงานที่สองง่ายๆนะครับ ให้แต่งประโยค มา อ่านโจทย์เลย โจทย์บอกว่า write the sentence มารู้จักคำศัพท์นี้ก่อน write แปลว่าเขียนครับ sentence แปลว่าประโยค อ่า sentence แปลว่าประโยค by using giving word โดย โดยที่เขียนประโยคนะครับ แต่งประโยคโดยใช้คำที่เขากำหนดให้เนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง เขาสมมุติเขากำหนดคำว่า mother ให้ นักเรียนก็เขียนว่า my mother take care of me father my father show me how to play football ก็คือสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อกี้ เขียนลงมาเลย แต่อันนี้เขาจะให้ประธานกับคำกริยามานะครับ แล้วก็แต่งประโยค ทีนี้ แบบนี้จำได้ไหม ถ้าเป็น mother เนี่ย กริยา ก็ไม่ต้องเติม s แต่เขาจะให้เขียนโดยมีคำว่า my เงี้ยครับ เหมือนประโยคนี้เลย ฉะนั้นกริยาจึงต้องเติมอะไรครับ เติม s ตามสูตรที่เราท่องมา ก็คือประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s อย่างนี้นั่นเอง อ่ะ มาทำกันเลยนะครับ เปลี่ยนปากกาเอาสีอะไร ชอบสีอะไร สีชมพูไหม อืม เขียนเลยครับ ของฉันคืออะไร my ใช่ไหมครับ my เขียนสวยๆนะ จะพยายามเขียนสวยๆนะ เอา my mother ก่อน my mother My mother cooks เติม s อย่าลืมจุดด้วย ถ้าใครลืมจุดนะ คุณครูให้ผิดเลย ต่อมาเขาให้ father กับ read a newspaper มาดูซิ ต่อมาเรามาเขียน my ครับ เอา my ขึ้นก่อน My father My father read a newspaper คุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ มาดูซิ คุณครูลืมเขียนอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก S ไง เพราะว่าเป็นประธานเอกพจน์ ต่อมามาดูข้อ สาม เขียนเลย my ขึ้นก่อนของฉัน my sister แปลว่าพี่สาวของฉัน วาดรูป draw ต้องเติมอะไรครับ เติม s ลงไป draw a picture ต่อมาข้อ สี่ my brother play play ต้องเติมอะไรครับ เติม s เพราะว่าเป็นเอกพจน์ใช่ไหม play basketball น้องชายของฉันเล่นบาสเกตบอล ต่อมา คุณปู่รดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ ก็คือ my คุณปู่ของฉัน my grand G ตัวพิมพ์เล็กนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นประธานแล้ว grandfather water เติม s plants จุดข้อสุดท้ายแล้ว grandmother คุณย่า go for walk ไปเดินเล่นนะครับ go for walk อ่า ของฉัน my grandmother ลอกมาเลย grandmother go กริยานะครับ ต้องเติมอะไร เติม s goes ทีนี้อะไรที่ลงท้ายด้วย o เนี่ย จะต้องเติม es นะครับ go for a walk เรียบร้อย อืม ทั้งหกข้อนี้ใครถูกหมดเลย ตรวจได้เลยนะครับ มาทบทวนนะ ข้อ หนึ่ง My mother cooks. ข้อ สอง My father reads a newspaper. ข้อ สาม My sister draws a picture. ข้อ สี่ My brother plays basketball. ข้อ ห้า My grandfather waters plants. ข้อ หก My grandmother goes for a walk. โอเค It's time for say goodbye today. วันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยกับ สอง ใบงานง่ายใช่ไหม ในเรื่องของ My Family ยังไงก็ฝากให้นักเรียนไปทบทวนคำศัพท์นะครับ จะได้เก่งๆ แล้วก็ทำข้อสอบให้ได้ที่ หนึ่ง ไปเลยนะครับอ่าวันนี้นะครับเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะ จะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปให้ดูเรื่อยๆ เนาะยังไงก็วันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะคลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบาย 안녕하세요.